ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Machine Code นะครับ ช่องที่สอนและให้ความรู้เกี่ยวกับการเขียนโค้ด EA ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับโค้ดที่เกี่ยวข้องกับ Order อยู่นะครับ Order ตัวต่อไปนะครับ Order Open Price คำสั่งนี้ฟังก์ชันนี้เนี่ยเอาไว้ดึงค่าราคาเปิดของ Order นะครับ ซึ่งราคาเปิดเนี่ยมันเป็น type double ดังนั้นเราจะต้องประกาศตัวแปร double มารองรับเก็บค่ามันเอาไว้แบบนี้นะครับ ต่อมา order take profit ตัวนี้ก็คือราคาที่เอาไว้ TP นั่นเอง ซึ่งมันไม่ได้เป็นระยะทางจุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันคือราคาก็คือเป็น double เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา double มารับรองรับเก็บค่าของมันไว้ เมื่อมี take profit แล้วเราก็มี stop loss ตัวนี้นะครับ ซึ่งเหมือนกันตัวนี้เนี่ยเป็นค่า double เพราะฉะนั้นก็เอามาเป็น double รองรับเก็บเอาไว้แบบนี้นะครับ คลิปนี้ดู order 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว พอเราพิมพ์ order ขึ้นมา มันจะมีตัวเลือกเป็นฟังก์ชันเต็มไปหมดเลยแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถดึงค่าต่างๆออกมาได้เยอะมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทยอยพูดถึงกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Machine Code ด้วยนะครับ สวัสดีครับ